Mitsubishi Attrage คือหนึ่งในรถยนต์อีโคคาร์ยอดนิยมของเมืองไทย ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยความประหยัดน้ำมันและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมาพร้อมกับคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล วันนี้ Auto Verse Daily จะพาทุกคนไปเจาะลึกว่าเหตุใด Mitsubishi Attrage ถึงยังครองใจผู้ใช้งานในปี 2025 นี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Attrage รุ่นใหม่ยังคงความโดดเด่นในแบบรถซีดานขนาดเล็ก กระจังหน้าทรงไดนามิกแบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ช่วยให้ตัวรถดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED พร้อม Daytime Running Light ล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วเสริมความพรีเมียมในทุกมุมมอง มิติตัวถังของ Attrage ออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงความยาวเพียง 4,305 มิลลิเมตร และความกว้างเพียง 1,670 มิลลิเมตร ทำให้ขับขี่ในเมืองได้สะดวกมาก โดยเฉพาะการเลี้ยวกลับรถหรือเข้าจอดในพื้นที่จำกัด ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกกว้างขวางเกินตัว เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีด้านหลังสามารถนั่งได้ 2-3 คนสบายๆ มาพร้อมวัสดุคุณภาพในระดับอีโคคาร์ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto การเชื่อมต่อบลูทูธก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด ขุมพลังของ Attrage ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 3 สูบ MIVEC ให้กำลังสูงสุด 78 แรงม้าแรงบิด 100 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่อัตราประหยัดน้ำมันสูงถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ใช้งานในเมืองหรือวิ่งทางไกลเป็นประจำ ระบบช่วงล่างแม้จะไม่ได้เน้นความสปอร์ต แต่ก็ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระหรือทางเรียบ Attrage ยังคงให้การควบคุมที่ดีและเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารก็ถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าพูดถึงคือระบบความปลอดภัย Attrage มาพร้อมระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมเสถียรภาพ ASC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และถุงลมนิรภัยคู่หน้ามั่นใจได้ทุกการเดินทาง แม้จะเป็นอีโคคาร์แต่ Mitsubishi Attrage ก็ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบาย มีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด กุญแจสมาร์ทคีย์พร้อมระบบ Remote Engine Start กล้องมองหลังและระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อรถออกตัว เรียกได้ว่าครบครันในราคาที่จับต้องได้ หากพูดถึงการบำรุงรักษา Attrage ถือว่าดูแลง่ายค่าบำรุงรักษาต่ำและอะไหล่หาได้ง่ายในศูนย์ Mitsubishi ทั่วประเทศ พร้อมการรับประกันคุณภาพ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในระยะยาว ราคาจำหน่ายของ Mitsubishi Attrage 2025 เริ่มต้นประมาณ 530,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราว 630,000 บาท ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถประหยัดน้ำมัน ใช้งานง่ายและดูแลไม่ยุ่งยาก เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Yaris Ativ หรือ Nissan Almera แล้ว Attrage อาจไม่ได้หวือหวาในเรื่องสมรรถนะหรือดีไซน์ล้ำสมัย แต่กลับชนะใจผู้ใช้งานด้วยความคุ้มค่า ความทนทานและความเรียบง่ายในการใช้งานประจำวัน จุดเด่นที่สำคัญคือความประหยัดน้ำมัน ที่เหมาะกับยุคน้ำมันแพงรวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงทำให้ Attrage เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้นมีรถ หรือผู้ที่ต้องการรถสำรองไว้ใช้ในครอบครัว โดยสรุปแล้ว Mitsubishi Attrage ยังคงเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วนในกลุ่ม Eco Car แม้จะไม่มีฟีเจอร์หรูหราหรือสมรรถนะจัดจ้าน แต่กลับโดดเด่นในความประหยัดความง่ายในการดูแลและราคาที่เป็นมิตรเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรถไว้ใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน